วันที่ 20 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดวน หมู่ที่ 7 ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ได้มีการอบรมถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพการผลิต ภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักวางแผนการผลิตพืชอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งให้สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาศักยภาพด้านการผลิตพืช สัตว์ ประมง และการแปรรูปบรรจุภัณฑ์ ตามความต้องการของเกษตรกรและตามความต้องการของตลาด อีกทั้งยังเป็นการสร้างศูนย์เรียนรู้ให้เป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้ในการดำเนินงานของเศรษฐกิจพอเพียงแก่ชุมชนและเกษตรกรทั่วไป นอกจากการอบรมให้ความรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง การทำการเกษตรอินทรีย์ การปรับปรุงบำรุงดิน ยังมีการอบรมให้ความรู้ทางด้านการแปรรูปและการบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดวน ได้นำความรู้ที่ได้รับนำไปต่อยอดในผลผลิตด้านการเกษตรของตนเอง รวมทั้งให้เป็นต้นแบบศูนย์เรียนรู้การดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียงแก่ชุมชนและเกษตรกรทั่วไป